สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอเป็นท่านหนึ่งที่มีเป้าหมายที่จะอยู่ให้ถึง100 ปีด้วยไหมคะ
อ๋อ ไม่ <laughs>
<laughs>
คือโดยปกติเนี่ยหมอจะด้วยความรู้ทางการแพทย์เนี่ยนะหมอก็จะดูครอบครัวของหมอก่อนนะว่าโอเคว่าเรามีพันธุกรรมอะไรยังไงที่จะอายุถึงแค่ไหนเนี่ยก็ดูทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เนี่ยก็คือ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยฝ่ายครอบครัวหมอเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยจะอายุไม่ถึง80นะ จะอายุไม่ถึง80
อืม
แต่ว่าทางด้านฝ่ายแม่เนี่ยก็จะอายุสัก80ปลายๆแต่ไม่ถึง90
ค่ะ
ว่า
อืม
และค่าเฉลี่ยของประเทศไทยมันก็จะเป็นประมาณนั้นก็คือว่า ผู้ชายเนี่ยจะอายุสั้นกว่าโดยเฉลี่ยอายุประมาณสัก73ปีส่วนผู้หญิงในประเทศไทยนะจะอายุเฉลี่ยประมาณ80ปี ซึ่งเราก็คิดว่าเราอยู่ตามค่าเฉลี่ยนั้นอ่ะพอแล้ว
ค่ะ เออ
แต่ว่าที่หมอทำคลิปวิดีโออันหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า
ค่ะ
Life to 100 อย่างเงี้ยนะก็คือเพราะว่า
ค่ะ
หมอไม่ตั้งดู สารคดีอันหนึ่งก็คือว่าสารคดีที่เขาเรียกว่า มัน มีนักสำรวจท่านหนึ่งกันละกันนะเขาชื่อเดรฟ บุนเนอร์เนี่ยเขาไป ค้นคว้าหาข้อมูลว่าในโลกของเราเนี่ยมีบริเวณไหนในโลกบ้างที่มีคนที่อายุยืน มีบริเวณไหนในโลก ที่มีคนอายุยืนเพราะเขาคิดว่ามันอาจจะมีน้ำพุแห่งความเยาว์วัยหรือน้ำพุอมตะอะไรนึกออกใช่ไหมเหมือนนักผจญภัย
ค่ะ
ชอบค้นหาว่าเอ๊ะบนโลกนี้มันมีในตรงที่ไหนบ้างที่มีคนอายุยืนปรากฏว่าเขาก็พบข้อมูลจาก WHO เนี่ยว่า มีบริเวณ5ที่ นะบนโลกใบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น5ที่ที่มีคนที่อายุยืนเนี่ย แล้วก็อายุโดยเฉลี่ยประมาณ90ปีขึ้นไปและมีคนอายุถึง100ปี และมีไม่ใช่แค่คนมีหลายคน
อ๋อ
คราวนี้
ค่ะ
คุณเดรก บุนเนอร์เนี่ยเขาก็เข้าไปศึกษาในแต่ละ area 5ที่เนี้ยว่า ในแต่ละ5ที่เนี้ย อันที่1เขาดำรงชีวิตแบบไหน การกินอยู่เป็นยังไงใช้ชีวิตยังไง
อืม
อาหารที่ทานมีอะไรเป็นพิเศษมากกว่าของคนในเมืองหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ5ที่นั้นมีอะไรบ้างที่1ก็เลยโอกินาวานะเรารู้จักอยู่แล้วล่ะว่าประเทศญี่ปุ่นโอกินาวาเนี่ยแน่นอน อันที่ 2เป็นที่ยุโรปที่ยุโรปก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เกาะอิคาเรียของประเทศกรีซ
ค่ะ
ของประเทศกรีซเนี่ยอิคาเรียนะ อันที่3เป็นเกาะเหมือนกันที่ชื่อว่าเกาะซาร์ดิเนียประเทศอิตาลี
ค่ะ
สามที่แล้วนะ
ค่ะ
อันที่4 นิโคยาเพนินซูล่าเป็นเกือบจะเป็นเกาะเหมือนกันฟังชื่อแล้วก็ฟังดูแปลกๆนะแต่อยู่ที่คอสตาริกา นะสี่ที่ละ
อ๋อ
ที่สุดท้ายคือที่สหรัฐอเมริกาเองแต่เป็น area นะเป็นชุมชนที่ชื่อว่าโลมาลินดา เขาบอกว่าใน5ที่เนี้ย มีคนที่ อายุ1นะ เกิน100ปีอันที่2อายุเฉลี่ยเกิน90ปีอันที่3คนที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นโรค NCD นะน้อยมากกว่าบริเวณอื่นของโลก NCD ก็โรคอ้วน
อุ๊ย
เบาหวานความดัน
อาค่ะ
พวกนี้เป็นน้อยมากกว่าที่บริเวณอื่นของโลก เพราะนั้นเนี่ย
อุ๊ยน่าสนใจ
ก็เลย
อา
เอามาทำเป็นคลิปนี้ว่าเอ้ย เราน่าสนใจนะถ้าสมมติว่าเราปฏิบัติตัวตามที่เขาอยู่ใน
ค่ะ
Blue Zone เนี่ยชีวิตเราก็น่าจะยืนยาวขึ้น เรายืนยัน
ค่ะ ในแต่ละที่ทั้งหมดเนี่ย5จุดของโลกด้วยกันที่คุณเรกเขาเจอเนี่ยมันมีจุดร่วมหรือมีอะไรที่แตกต่างจากชีวิตปกติของเราที่ทำให้คนแถบนั้นมีชีวิตยืนยาวบ้างคะคุณหมอ
อย่างแรกก็เป็นเรื่องของอาหารการกิน อาหารการกินของเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไม่มี junk food กินนะเอาง่ายๆตัด junk food เนี่ยออกไปเลยนะ
ค่ะ
อาหารที่เขากินเนี่ย ก็ถ้าสมมติเป็นโอกินาวาเนี่ยเขาจะกินเขาเรียกว่าเขาจะปลูก มันสำปะหลังเป็นมันม่วง sweet potato เนี่ย ทานเป็นหลักเขาก็ปลูกที่สวนหลังบ้านของเขาเนี่ยแหละ อาหารส่วนใหญ่มันจะมีสูตรเลยนะที่ชื่อว่าโอกินาวา
ค่ะ
diet ใช้คำพูดนี้เลยนะโอกินาวา diet โดยมีมันม่วงเนี่ยอยู่ในส่วนประกอบ 60% ของอาหารทั้งหมดนะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกธัญพืช
ค่ะ
ส่วนพวกที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะปลาเนี่ยเราเห็นว่าอยู่เกาะน่าจะกินปลาเยอะใช่ไหมปรากฏว่าที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ย
ใช่ค่ะ
หรือว่าปลาเนี่ยเป็นส่วนน้อยสุดของโอกินาวา diet เลย เพราะนั้นเนี่ยเขามักจะกินพวกเขาเรียกว่าโปรตีนที่มาจากพืชนะ
อ๋อ พืช
มาก
อืม
พืชที่ไม่ได้ผ่านการแบบกระบวนการสังเคราะห์อะไรมากมายนะไม่ได้ผ่านกระบวนการสังเคราะห์อะไรมากมายเนี่ย
ค่ะ
จะกินเป็นหลัก แล้วอาหารหลักๆที่เขาทานเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือว่า แคลอรี่น้อยแต่ปริมาณมาก แคลอรี่ที่รับประทานเนี่ย ไม่ได้มากอย่างสมมุติว่าเรากิน junk food สักชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะ เบอร์เกอร์หรือก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ปริมาณมันไม่ได้เยอะแต่แคลอรี่มันมาก
ใช่ มหาศาล
ใช่ไหม ซึ่งทำให้เราอ้วนได้ซึ่งทำให้เราอ้วนได้
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่เขาบอกว่าเขากินอาหารปริมาณมากจานนี้จานใหญ่เลย
ค่ะ
แต่เมื่อคำนวณแคลอรี่แล้วเนี่ยแคลอรี่ค่อนข้างต่ำอันนี้คือความสำคัญเลยเพราะนั้นคนบนเกาะไม่มีใครเป็นโรคอ้วน จับไปตรวจเลือดเนี่ยคอเลสเตอรอลอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
LDL อะไรเงี้ยต่ำหมดเลย นะอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่เขารับประทานเนี่ยมีส่วนสำคัญมาก
ค่ะ
ๆอย่างโอกินาวาเนี่ยอย่างเราไปดูสารคดีที่เขาทำเนี่ยเขาบอกเขาก็มีถ่ายภาพของ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 94 ปีนะ
ค่ะ
เขาสนเข็มกับด้ายใช้ตาเปล่าเนี่ยไม่ต้องใส่แว่นนะ <laughs> ไม่ต้องใส่แว่นนะ
ยังได้อยู่เหรอ
สนเข็มกับด้าย ยังได้อยู่เลยอ่ะเราคิดในใจเฮ้ยได้ได้ยังไงอ่ะเขาไม่ได้ใส่แว่นเลย
โอ๊ย
ปรากฏพอไปดูอาหารก็คือไอ้ตัวมันม่วงเนี่ยนะมันม่วงปรากฏว่ามีวิตามิน
<chuckles>
A เนี่ย มากกว่าบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เราจะรู้สึกว่าบลูเบอร์รี่กินแล้วบำรุงสายตาใช่ป่ะ
ใช่
มันม่วงเนี่ยมีวิตามิน
ค่ะ
A มากกว่าบลูเบอร์รี่เนี่ย250 เท่า มากกว่า250 เท่าเลยนะ เพราะนั้นพวกนี้เขาอาศัยอยู่อย่างเงี้ยกินแต่อาหารโอกินาวา
โอ้โฮ
diet เนี่ย
ค่ะ
ทำให้เขาสุขภาพแข็งแรงนะไม่ป่วยเป็นไอ้พวกโรค NCD โรคหัวใจสโตรกเบาหวานอะไรไม่มีเลยบนเกาะ อันนี้คือความสำคัญ
อ้อนี่ความลับ
อันที่สอง
ค่ะ
เรามักจะคิดว่าจะต้องไปออกกำลังกายใช่ไหมการออกกำลังกายต้อง
ใช่ค่ะ
ไปเข้ายิมหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
วันละ30นาทีเหมือนที่คุณหมอแนะนำนะเออ
ใช่ โอกินาวาเนี่ยเขาไม่มีฟิตเนสไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
ค่ะ
แต่คุณเดฟเนี่ยเขาไปดูเนี่ยปรากฏว่า คนโอกินาวาเนี่ยเขาบอกในบ้านเนี่ยนะของคนโอกินาวาเนี่ย แทบจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยคือเอาง่ายๆเขาบอกว่ามีแต่โต๊ะ เตี้ยๆสำหรับกินข้าวเหมือนที่เราดูในหนังญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเตี้ยๆอย่างเงี้ยไม่มีเก้าอี้
ญี่ปุ่น ค่ะ
เขาไม่ใช้เก้าอี้ เขานั่งกินข้าวอย่างเงี้ยหรือนั่งทำอะไรอยู่บนโต๊ะญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแหละ แต่เขาบอกว่าเขาสังเกตดูว่าคนเฒ่าคนแก่ที่นั่นน่ะ ลุกยืนลุกนั่งเนี่ยตลอดทั้งวัน เขาก็เลยคิดว่าไอ้การลุกยืนลุกนั่งแบบที่โต๊ะเตี้ยๆเนี่ยมันเหมือนการทำสควอช เป็นวันละร้อยๆครั้ง
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นกล้ามเนื้อต้นขา ของ
ค่ะ
คนโอกินาวาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง พอกล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงเนี่ยก็พบว่าการเกิดอุบัติเหตุการล้มการอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้อยมากๆในคนโอกินาวา
ค่ะ
นะนี่คือสำคัญ คราวนี้เรามาดูที่ ซาร์ดิเนียนะประเทศอิตาลี
ค่ะ
นะซาร์ดิเนียเป็นเกาะก็จริงแต่เป็นเกาะที่มีเมืองอยู่บนภูเขา มีเมืองอยู่บนภูเขาแล้วเขาก็มีโบสถ์เนี่ยอยู่บนจุดสูงสุดของเมืองเลย
ค่ะ
คราวนี้เขาบอกว่าคนซาร์ดิเนียเนี่ยด้วยความศรัทธาพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องเดินขึ้นไป บนทางที่มัน ลาดเอียงสูงๆเพื่อไปสักการะเพื่อไปทำการสวดมนต์อยู่ที่โบสถ์ เขาบอกว่าคนซาร์ดิเนียเนี่ย ก็มีต้นขาที่แข็งแรง การเกิดอุบัติเหตุก็น้อยลงเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ต้องเป็นการออกกำลังกายในฟิตเนสแต่การใช้ชีวิตประจำวันแบบเนี้ย ทำให้ขานั้นแข็งแรง
ค่ะ แข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง เขาก็ใส่วิธีการเดินเอาการเดินอย่างที่เราบอกว่าต้องเดินวันละ 19,000 หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ของเขาไม่ได้เดินทางลาดนะ เธอเดินทางที่ชัน
เดินทางชันขึ้นเขา
ทางเดินชันขึ้นเขายิ่งแข็งแรงหนักเข้าไปอีกนึกออกไหม
<chuckles> ค่ะค่ะ
พวก อย่างบนเกาะเนี่ยโอกินาวาซาร์ดิเนียหรือว่าอิคาเรียที่เป็นกรีกเนี่ย พาหนะ ที่ใช้เนี่ยแทบจะน้อยมากๆเลยมลพิษก็ต่ำ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือใช้วิธีการเดินเอา นะร่างกายแข็งแรงแล้วนะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าย้อนกลับไปที่โอกินาวา เขาบอกว่านอกจากนี้เนี่ยคนโอกินาวาเนี่ย ปลูกผักสวนครัวนะ ทำปลูกพืชผักกินเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องเสียเงินอะไรเยอะแยะ ในการที่จะต้องไปทำให้ร่างกายแข็งแรงหรือไปหาอะไรที่เป็นวิตามินอาหารเสริมมานั่งรับประทานให้เสียตังค์เพราะสิ่งที่เขาปลูกอยู่เนี่ยแล้วเอามารับประทานเนี่ยทำให้เขาสุขภาพแข็งแรงได้
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องที่หลักๆก็เป็นประมาณนี้ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ทางสังคม
ค่ะ
ทางสังคมเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมใช่ไหม เขาบอกว่าที่โอกินาวาที่ซาร์ดิเนียแล้วก็ที่อิคาเรียโลมาลินดาด้วย พวกนี้มักจะตั้งกลุ่มจิตอาสา กลุ่มจิตอาสาเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆที่ช่วยดูแลซึ่งกันและกัน ช่วยดูแลซึ่งกันและกันไปมาหาสู่กันไปเยี่ยมกันตามบ้านอย่างเงี้ยนะแล้วก็มาทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันเช่นว่าอาจจะร้องเพลงเต้นรำนะในทางฝรั่งเขาก็อาจจะเต้นรำใช่ไหมอย่างของโอกินาวาเนี่ยเขาก็จะร้องเพลงแต่อย่างของคนไทยเนี่ยหมอก็เห็นกลุ่มจิตอาสาหลายๆกลุ่มนะ มาจัดกลุ่มกันแล้วก็ ไปทำกิจกรรมเช่น ทำความสะอาดห้องน้ำพระอะไรเงี้ยนะหรือทำความสะอาดวัดอะไรเงี้ยล้างวัดอะไรพวกเนี้ยนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีที่รวมตัวกันแล้วก็บำรุงพระพุทธศาสนาอันนี้ก็คือ
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
มันจะต้องสร้างตั้งแต่ตอนนี้เลยใช่ไหมคะในวัยหนุ่มสาวมันต้องสร้างตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ คือ เราไปพูดเรื่องเนี้ยหรือคนมาดูตรงเนี้ยไม่มีคนหนุ่มสาวดูหรอกคือถ้าเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะสไลด์ผ่านไปเขาไม่ดูหรอก
ค่ะ <chuckles>
คนที่จะมาคิดตรงนี้ได้เนี่ยนะต้องอายุสัก50กว่าๆแล้วหรือบางคน 60แล้วเนี่ยอาจจะมาคิดได้แต่คิดได้ตอนเนี้ยก็ไม่ถือว่าสายเมื่อคิดได้แล้วหรือว่ารู้กระบวนการแล้วว่าจะต้องปรับตัวยังไงเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองทันตรวจสุขภาพร่างกายเช็คอาหารการกิน
ค่ะ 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 ค่ะ
มาออกกำลังกายหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเพื่อให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้น เพราะอย่างที่บอกว่า
อืม
ถ้าเป้าหมายคุณไม่อยากเป็นภาระลูกหลานเนี่ยคุณต้องเริ่มนะตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
คุณไม่ใช่ไปเริ่มตอนที่คุณเริ่ม70ละตอนนั้นเนี่ยคุณยังไง70ปลายๆคุณไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
ออกมา
อืมค่ะคุณหมอคะนิ้งถามรายละเอียดนิดนึงว่าอย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดถึงเรื่องของ ความแข็งแรงของขา มันมีผลต่อความยืนยาวของชีวิตเนี่ย มันอย่างกรณีที่แบบมีการสควอชของคนโอกินาวาหรือมีการเดินขึ้นเขาของคนอิตาลีเกาะซาร์ดิเนียอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่านะคะหนิงอายุสักประมาณ สัก50ขึ้นไปแล้วเข่ามันไม่ค่อยดีแล้วอะแต่เราก็แบบฟังคุณหมอแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะฮึดขึ้นมาในการที่จะสร้างความแข็งแรงของขาของเราเพื่อที่เราจะได้ไม่ไปล้มตอนเราแก่อย่างเงี้ยมันยังพอไหวอยู่ไหมคะกับการเสริมความแข็งแรงของขาในวัย50ขึ้นไปเนี่ยค่ะ
อันนี้พูดหมอได้50ขึ้นไปละ <laughs> คือหมอเนี่ย 50กว่าแล้วนะเอาจริงๆนะหมอ50กว่าแล้ว
<laughs> ค่ะ
หมอพอหมอดูสารคดีเนี้ยนะหมอก็มานั่งคิดแบบนี้แหละว่าเอ้ยคนจะต้องคอมเพลนเรื่องการสควอตแน่เลยเพราะว่าหัวเข่าเนี่ย
อืมอืม
มันจะไม่ดีจริงๆแล้วมันมีท่าออกกำลังกาย
ใช่
โดยเฉพาะโดยที่ไม่ใช้หัวเข่านะแต่ออกกำลังกายเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขาและ hamstring ก็คือกล้ามเนื้อด้านหลังคือเอาง่ายๆกล้ามเนื้อด้านหน้าและด้านหลังของต้นขา วิธีการเลยก็คือเขาเนี่ยจะให้ไปหาโซฟาที่ไม่ได้สูงมากนะแล้วเอาตัวเนี่ยครึ่งท่อนบนนะ
ค่ะ ค่ะ
วางอยู่บนโซฟา แล้วขาเนี่ยขาตั้งแต่ต้นขาจนถึงหัวเข่าเนี่ยให้ยื่นออกมาเป็นเหมือนกับคล้ายๆว่า
ค่ะ
ตั้งฉาก แล้วคราวนี้เนี่ยเขาจะค่อยๆย่อไอ้ตัว
อาๆค่ะ
บั้นเอวเนี่ยลงมา
ค่ะ
แล้วก็ยืดขึ้นยืดลงยืดขึ้นยืดลง โดยพยายามใช้ไอ้ตัวต้นขาเนี่ยเกร็งตัวขึ้นมา
อ๋อ
โดยไม่ใช่ใช้หัวเข่า พอยต์ของแรงเนี่ยพอยต์ของแรงจะอยู่ที่สะโพก
อ๋อ
และก็กล้ามเนื้อต้นขามากกว่าที่หัวเข่า เอาง่ายๆก็คือเปลี่ยนจุดรับน้ำหนัก
อ๋อ
แทนที่ว่าจุดรับน้ำหนักนั้นเนี่ยจะไปอยู่ที่หัวเข่าเต็มๆเพราะว่าสควอตเนี่ยจุดรับน้ำหนักของ
อืมๆ
หัวตัวทั้งหมดเนี่ยจะลงที่เข่าใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวครึ่งท่อนไปนอนบนโซฟาแล้ว
ค่ะ
ขาตั้งแต่สะโพกขาแล้วก็ขาต้นขาแล้วก็ขาเนี่ยลอยตัวอยู่เนี่ยในท่าขวางเนี่ย ไอ้น้ำหนักเนี่ยส่วนหนึ่งตั้งแต่
อืม
ตัวกับครึ่งท่อนบนมันจะอยู่บนโซฟาแล้วเราไม่ต้องรับน้ำหนัก คราวนี้น้ำหนักก็จะน้อยลงที่หัวเข่าก็สามารถออกกำลังกายได้หมอก็ฝึกดูแล้วล่ะ
อืม อืม อืม
ใช้ได้เลยทีเดียวได้กล้ามท้องด้วย
โอ้ <chuckles> ได้เพิ่มเดี๋ยวตอนนี้คุณหมอเป็นซิกแพคยัง <laughs>
เพราะ ยังแต่ว่าคิดว่าถ้าคือต้องบอกว่าถ้าเราสนใจในการออกกำลังกายแบบนี้เราสามารถดูในอินเทอร์เน็ตได้มันมีวิธีอื่นเยอะแยะที่ไม่ต้องไปออกกำลังกายที่หัวเข่าแต่ออกกำลังกายที่ต้นขาอันนี้หาทางอินเทอร์เน็ตได้แน่นอน
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา คุณหมอคะเท่าที่หนิงฟังเหมือนกับว่าจริงๆ concept ในการคุยในวันนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องอยู่ไปถึง100ปีหรอก แต่ว่าเหมือนกับว่าเราจะอยู่ยังไงให้ยืนยาวที่สุดโดยมีความสุขประมาณนั้นไหมคะ concept ในการคุยกันในวันนี้เนี่ยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะ
คือสำหรับหมอก็อย่างที่บอกว่าพอดูสารคดีนี้เนี่ยไอเดียก็คือว่า เมื่อเราอายุมากขึ้นอ่ะเราอ่ะทุกคนแหละไม่อยากจะเป็นภาระของใคร
ค่ะ
แบบลูกหลานต้องมา จ่ายเงินให้เรารักษาตัวนู่นนี่นั่นเนี่ยเราไม่อยากหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่า ถ้าสมมติว่าเราปรับเปลี่ยนตัวนะตั้งแต่วันนี้นะพยายามดูแลแบบที่บอกเนี่ย เราก็จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน เราจะอยู่ถึงเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเลยจะอยู่ถึง
อืม
บางคน70 80 90มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มันคาดเดาไม่ได้เพราะทุกคนไม่รู้วันตายถูกปะ <laughs> ทุกคนรู้แต่วันเกิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าวันตายแต่ณวันที่เราจะต้องไปจากโลกนี้แล้วเนี่ย ให้ไปอย่างมีความสุขมีสุขภาพที่ดีในระดับหนึ่งบางคนบอกว่าเนี่ย ผมก็อยากนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตไปเลยมันก็ดีนะไม่ต้องไปทุกข์ทรมานอะไรกับใคร อะไรเงี้ยไม่ต้องป่วยเป็น เบาหวานบางคนเป็นเบาหวานสุดท้ายต้องมาตัดขาหรือ ไม่ป่วยเป็นเรื่องสโตรกมาเป็นอัมพาตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ เขาเรียกไงไปเขาเรียกเป็นคนผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพและก็จากโลกนี้ไปอย่างมีความสุข ซึ่งมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องอยู่ถึงเท่าไหร่
อืม
นับเราด้วยคน